สวัสดีกับน้องๆอีกรอบนะครับ หลังจากที่เราได้ปล่อยคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการหาค่าลิมิตฟังก์ชันตรีโกณไปเรียบร้อยละ แต่ยังจะต้องสอนเกี่ยวกับเรื่องลิมิตที่จะต้องใช้ในเนื้อหาการเรียนแคลคูลัสอยู่นะครับ เพราะว่าเรื่องลิมิตเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าสู่การ diff หรือการ integrate ได้เนี่ยจะต้องมีการเรียนเรื่องนี้ก่อนลิมิตนะจ๊ะ เพราะว่าเวลาเราไปเรียนเกี่ยวกับอ่าอ่าแคลคูลัสพวก diff integrate ก็จำเป็นจะต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับลิมิต เพราะฉะนั้นถือว่าเป็น basic พื้นฐานในการเรียนวิชาแคลคูลัสเป็นอย่างมากนะจ๊ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูซิว่าการหาค่าลิมิตเนี่ยมันจะหาได้เป็นแบบไหนอีก อ่า ลูกเล่นมันเป็นแบบไหนอีก เรามาดูกันนะจ๊ะ ในคลิปนี้เนี่ยพี่ปล่อยเป็นการทำโจทย์ไปก่อน แล้วส่วนเนื้อหาเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำ up ขึ้นให้อีกทีนึงว่าเนื้อหาคุณสมบัติของลิมิตนะเป็นแบบไหนนะจ๊ะ โอเค เรามาดูกันเลย โจทย์ตัวอย่างข้อแรกเป็น entrance ปีอ่าปีสี่สี่อ่า โอเค เกือบจำปีพศไม่ได้นะจ๊ะ อ่า เรามาดูกันเลย ข้อแรกโจทย์ถามว่าจงหาค่าลิมิตนะจ๊ะ ข้อหนึ่งอ่า จงหาค่าของตัวนี้เลยนะจ๊ะ ของลิมิต square root x ยกกำลังสองบวกสามลบสองทั้งหมดส่วนด้วย x ลบหนึ่งจ้ะ โดยที่ค่า x เข้าใกล้สู่ค่าหนึ่งนั่นเอง พอมาถึงตรงนี้เสร็จปั๊บพี่รบกวนให้น้องๆ คนสวยคนน่ารักเนี่ยหยิบกระดาษนะจ๊ะกับปากกามาจดโจทย์ไว้ เพราะว่าหากอ่านหรือฟังหรือดูเพียงอย่างเดียวเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยจำมีประสิทธิภาพในการจำที่น้อยนิด แต่หากเราเขียนไปด้วยเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยจำเพิ่มได้มากขึ้นกว่าเดิมเนาะอ่ะไปหยิบกระดาษมาจ้าหนูๆผู้น่ารักทุกๆคนนะ ใครหยิบขอให้เรียนเก่งๆขอให้สวย ส่วนใครไม่หยิบจะนั่งดูเฉยๆก็ไม่เป็นไรก็เรียนเก่งๆก็สวยเหมือนกันเนาะอ่ะโอเค หลังจากมาถึงตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ย pause ไว้ก่อนแล้วก็ลอกโจทย์นะจ๊ะอ่าพอลอกโจทย์เสร็จปั๊บพี่กิ่งก็จะพาเริ่มทำเลยจ้ะมาดูวิธีทำของมัน เราจะทำอย่างไรเกี่ยวกับวิธีทำนะจ๊ะอ่ามาดูเลย solution มาเลยจ้ะอ่า solution มาเลยลิมิตของ square root x ยกกำลังสองบวกสามลบสองทั้งหมดส่วนด้วย x ลบหนึ่งโดยที่ค่า x เข้าใกล้สู่ค่าหนึ่งตอนนี้เนี่ยเลขหนึ่งนะจ๊ะตอนนี้เนี่ยเมื่อน้องๆสังเกตเห็นเอ๊ะพี่กิ่งหนูดูอย่างนี้เสร็จปั๊บเนี่ยหนูสามารถแทนค่าลิมิตเข้าไปได้ไหมคำตอบพี่กิ่งคือแทนเข้าไปได้แต่ แทนเข้าไปแล้วหนูสามารถหาค่าได้ไหม นั่นอีกเป็นประเด็นหนึ่ง ซึ่งมันตรงประเด็นนี้ หากหนูๆเอาหนึ่งแทนเข้าไปด้านบน โอ้ยรีบแทนรีบแทนอย่างใหญ่เลย พอไปแทนข้างบนเสร็จปั๊บ หนูอาจไม่พบปัญหาใดๆเลย เพราะว่าหนูเอาหนึ่งไปแทนใน x square root ยกกำลังสอง มันก็คือหนึ่งบวกสามบวกก็เป็นสี่ ถูกต้องไหมลูก อ่า บวกสามเป็นสี่ ถอดรูปเป็นสอง อ่า ได้ค่าออกมา แต่เอาไปลบสองเป็นศูนย์ อ่า เกิดเหตุละเอาหนึ่งมาแทนลงตรงที่ส่วนมาแทน x ตรงนี้ ทำให้ลิมิตหาค่าไม่ได้แล้วใหญ่เลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะกำจัดปัญหานี้ นั่นก็คือวิธีการที่เราเลือกใช้ในที่นี้ก็คือการ conjugation หรือ conjugate นั่นเอง อ่า การ conjugate ตอนนี้เราจะทำยังไงก็ได้ เพื่อที่จะให้ไอ้เจ้า x ลบหนึ่งตัวนี้เนี่ยหายออกไปจากโลกนี้สักทีหนึ่ง เราถึงจะแก้โจทย์ปัญหานี้ได้ถูกต้องไหมจ๊ะ เราก็คูณการทำคูณ conjugate ด้านบนและด้านล่าง การ conjugate นะจ๊ะ ระวังเครื่องหมายให้ดี เครื่องหมายต้องเปลี่ยนจากลบสองก็เป็นบวกสองนะจ๊ะ คูณทั้งด้านล่างและด้านบน x ยกกำลังสองบวกสามบวกสองเป็นแบบนี้นะจ๊ะ โอเคไหม หลังจากนั้นบรรทัดต่อมา มาดูต่อกันเลยจ้ะโอ้ยเสียงแทบไม่เสียงไม่มีแล้วนะจ๊ะ เออช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยต้องรักษาสุขภาพนะจ๊ะ น้องๆหลายคนก็เข้าสู่เทศกาลงานสอบกันอีกแล้วเนาะ อ่ะ เสียง โอเค บรรทัดต่อมาเป็นลิมิตนะจ๊ะ เราก็จับการคูณกันเลยจ้ะ บนคูณบน ล่างคูณล่าง square root นะจ๊ะ x กำลังสองบวกสามคูณกับ square root x ยกกำลังสองบวกสาม root มันยกกำลังสองเหมือนกันคูณกันเครื่องหรือเครื่องหมาย root สองอันคูณกันเนี่ย เครื่องหมาย root จะหายออกไปแล้วเหลือแต่ไส้ในของมัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองบวกสามถูกต้องไหมลูก อ่ะต่อมาเหลือลบสองคูณกับบวกสองก็จะได้เป็นลบสี่ถูกต้องไหมจ๊ะ ส่วนด้วยข้างล่างเนี่ยมันคูณกัน ถามว่ามันคูณกัน เป็นยังไง ได้ไหม อ่า ไม่เหมือนตัวข้างบนเนาะ เพราะฉะนั้นเราเอาไว้ก่อน เพื่อที่เราอย่าไปคูณมัน เพราะว่าเราจะต้องการกำจัดตัวนี้ออก ให้มันออกไปดาวอังคารพลูโตเลยไปเลย อ่า คราวนี้เราก็ค้างมันไว้ค่ะ อ่า ก็จะได้เป็นลบหนึ่งนะลูก อ่า ทั้งหมดคูณอยู่กับ x ยกกำลังสองบวกสามบวกสองอยู่อ่า ต่อมาเราจะทำทำยังไง เราจะทำทำยังไงจ๊ะ อ่า สังเกตค่านี้ หนูทำอะไรให้มันรูปเล็กลงกว่านี้ได้ไหม ได้ถูกต้องเก่งมากค่ะ มีคนตอบพี่กิ่งมาแล้ว นี่ไง บวกสามลบสี่มันมีค่าเท่ากับเหลือลบหนึ่งถูกต้องไหมลูกเพราะฉะนั้นบรรทัดต่อมาเรามาดูกันจ้ะอ่าลิมิต x ยกกำลังสองลบหนึ่งถูกต้องไหมเพราะเป็นบวกสามลบสี่เพราะฉะนั้นมันก็เหลือลบหนึ่งข้างล่างยังเหมือนเดิมจ้ะ x ลบหนึ่งคูณอยู่กับ square root x ยกกำลังสองบวกสามแล้วก็บวกสองนะจ๊ะโดยค่า x เข้าใกล้สู่หนึ่งนั่นเองโอเคเนาะหลังจากนั้นพอมาเจอแบบนี้เสร็จปั๊บน้องๆเห็นแบบนี้นึกอะไรออกอ่านึกอะไรออกจ๊ะอ่าพอตกลสนึกออกไหมอ่าผลต่างกำลังสองผลต่างกำลังสองกำลังสองสูตรผลต่างกำลังสองจำให้ขึ้นใจเลยสูตรผลต่างกำลังสองนะจ๊ะคืออะไรลูกอ่าผลต่างกำลังสองคืออะไรไหนใครจำได้บ้างอ่าตอบมาซีตอบมาซีเก่งมากเลิศมากจะตอบกันได้เกลียวกราวอ่าสมการกำลังอ่าผลต่างกำลังสองคือ x ยกกำลังสองลบ y ยกกำลังสองมีค่าเท่าไหร่ลูกอ่า x ลบ y คูณกับ x บวก y จำไว้เลยเอ้ามีคนถามพี่กิ่งคะ x มันกำลังสองแต่หนึ่งมันไม่กำลังสองนี่อ่าอย่าลืมว่าเราจะทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่ในรูปของยกกำลังสองโดยค่าไม่เปลี่ยนไปพี่กิ่งถามว่าพี่เอาหนึ่งยกกำลังสองยังมีค่าเท่ากับหนึ่งไหมจ๊ะอ่ายังมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นแหละเราสามารถทำได้นะจ๊ะหลังจากนั้นเราก็จัดการมันเลยลูกอ่าจัดการมันโดยพี่ขอยกมาด้านนี้นะอ่าไม่เอาดีกว่าขอลบใหม่เลยอ่าจดไว้นะลูกอ่าพี่ก็ลบออกไปเลยจะได้เขียนใหม่นะจ๊ะกระดานมันไม่พอหลังจากนั้นเราก็จะได้ยังไงเราก็จะได้ยังไงจ๊ะอ่าทำเหมือนข้อสักครู่นี้แล้วอ่าเขียนใหม่เลยก็จะได้ลิมิตอ่า x ลบหนึ่ง x บวกหนึ่งถูกต้องไหมอ่าส่วนด้วย x ลบหนึ่งคูณอยู่กับ square root x ยกกำลังสองบวกสามบวกสองโดยค่าเข้าใกล้สู่ค่าหนึ่งนั่นเองโอเคไหมคราวนี้มีน้องๆคนไหนที่สังเกตได้บ้างหลายคนคงสังเกตได้แล้วว่ามันตัดกันได้ถูกต้องไหมจ๊ะตัดกันเลยจ้ะ x ลบหนึ่งกับ x ลบหนึ่งใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นลิมิตของเราจะเหลืออะไรลูกจะเหลือลิมิตของ x บวกหนึ่งถูกต้องไหมส่วนด้วย square root x ยกกำลังสองบวกสามบวกสองโดยที่ค่า x เข้าใกล้สู่ค่าหนึ่งนั่นเองพอมาถึงตรงนี้เสร็จปั๊บน้องๆสามารถที่จะแทนลิมิตเข้าไปได้เลยเพื่อที่จะหาคำตอบนะจ๊ะอ่าต่อไปเราจะได้คำตอบแล้วนะแทน อ่า อันนี้คือ แทนค่า ลิมิตได้เลย แทนค่าลิมิตได้เลย แล้วก็จะได้อะไรลูก เอาหนึ่ง แทนลงมาได้เท่าไหร่จ๊ะหนึ่งแทนลงมาก็ได้เป็น ได้เท่าไหร่หนึ่งใช่ไหมหนึ่งบวกกับหนึ่งก็จะได้เท่าไหร่จ๊ะได้สอง อ่าใช่ไหมสองส่วนเอาหนึ่งมาแทนตรงนี้หนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่อ่ารากที่สองของสี่คือสอง สองบวกสองเป็นสองอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเราแทนละได้สอง สองตัวนี้บวกกับสองตัวนี้ได้สี่เพราะฉะนั้นทำให้รูปมันเล็กลงที่สุดได้เท่าไหร่ลูกอ่าตัดกันสอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่ได้ อ่าเศษหนึ่งส่วนสองเวลาน้องไปหาคำตอบบางคนทำคำตอบได้มาได้เศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมลูกพอเวลาไปเจอคำตอบโหยอาจารย์หนูไม่เห็นมีเลยคำตอบอาจารย์อ่ะ ศูนย์จุดห้า แต่ทำไมหนูหานี่ หนึ่งจุดสอง อะไรแบบนี้ดูดีๆนะจ๊ะอ่าเพราะฉะนั้นมันก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ได้เช่นเดียวกันสำหรับข้อนี้ก็สามารถตอบกันได้แล้วเก๋ๆเลยโอเคไหมจ๊ะอ่า ต่อมาอีกข้อหนึ่งนะจ๊ะอ่าสำหรับข้อนี้ เรามาดูกันว่าเป็นแบบไหนนั่นเองเนาะเดี๋ยวพี่ขอลบตรงนี้ก่อนละกัน อ่ะโอเคเรามาดูซิข้อนี้อ่าเน้นย้ำนะจ๊ะน้องๆจดจดไว้ด้วยเดี๋ยวจำกันไม่ได้อ่าโจทย์ข้อสองโจทย์บอกว่ากำหนดให้ อ่า กำหนดให้ f x เท่ากับอ่า เป็นละเงื่อนไข square root สี่บวก x ลบสองนะจ๊ะทั้งหมดส่วนด้วย x และ f x มีค่าเท่ากับหนึ่งเมื่อ อ่าข้างบนเมื่อ x ไม่เท่ากับศูนย์ อ่า f x มีค่าเท่ากับหนึ่งเมื่อ x เท่ากับศูนย์อ่านะจ๊ะโจทย์ข้อนี้เป็นการสอบ entrance ปีสี่สิบนะลูกอ่าเรามาลองทำดูโดยเขามีช้อยให้อย่างนี้จ้ะข้อหนึ่ง อ่า ลิมิต ของ f x มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่อ่าโดยลิมิตวิ่งเข้าสู่ค่าศูนย์ สอง ลิมิต f x โดยลิมิต วิ่งเข้าใกล้สู่ค่าศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งข้อสามจ้ะลิมิต ฟังก์ชัน f x อ่าโดยที่ x เข้าใกล้สู่ค่าศูนย์ทางด้านอ่าลบหรือทางด้านซ้ายเนาะ และ ลิมิต f x โดยที่ค่า x เข้าใกล้สู่ค่าศูนย์ทางด้านขวาหรือด้านบวก หาค่าไม่ได้ทั้งคู่ ทั้งคู่ และข้อสี่ข้อสุดท้ายของ choice เลย ลิมิตของฟังก์ชัน f(x) นั่นเอง โดยที่ x เข้าใกล้สู่ค่าศูนย์ทางด้านซ้าย ทางด้านลบ และลิมิต f x โดย x เข้าใกล้สู่ค่าศูนย์ทางด้านบวก หาค่าได้แต่ไม่เท่ากัน หาค่าได้ แต่ไม่เท่ากัน อ่ะพอมาถึงหน้านี้พี่กิ่งรบกวนให้น้องๆจดโจทย์ตัวนี้ไว้นะจ๊ะ pause แล้วก็จดโจทย์ไว้ก่อน แล้วค่อยมากด play กันอีกรอบนึงเนาะอ่าหลังจากที่ใครจดโจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาลองทำดูว่าข้อนี้ทำกันยังไง พี่ขอลบตรงที่เป็นโจทย์ออกนะ เพราะน้องๆคงจดกันทุกคนแล้วน่ารักกันทั้งนั้นเลยอ่ะเราย้อนกลับมาเรามาดูวิธีทำกันเลย วิธีทำสำหรับข้อเมื่อสักครู่นี้นะจ๊ะอ่ะเรามาทดสอบดูนะจ๊ะอ่ะวิธีทำจากโจทย์เลยสังเกตว่าอ้าวแล้วโจทย์ที่เขาไม่ได้ให้มาเนี่ยไม่ได้บอกว่าลิมิตเท่ากับเท่าไหร่เลยใช่ไหมแต่ตามเงื่อนไขของมันเนี่ยมันคือ x เท่ากับศูนย์ x ไม่เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นค่าลิมิตเนี่ยมันต้องวิ่งใกล้เข้าสู่ค่าศูนย์หรือหากไม่พิจารณาตรงนี้น้องๆก็สามารถดูตาม choice ได้ choice แต่ละข้อเนี่ยโดย choice แต่ละข้อเนี่ยมันเป็นยังไงจ๊ะมันมีลิมิตศูนย์ทั้งนั้นเลยโอเคเนาะคราวนี้เรามาลองดูว่าจะทำยังไงกันได้บ้างพอสังเกตจากข้อเมื่อสักครู่นี้ละเราต้องเลือกใช้อ่าดูจากโจทย์เนี่ยมันต้องเลือกใช้ที่เป็น square root อ่า c บวก x นะจ๊ะแล้วก็ลบสองทั้งหมดส่วนด้วย x ทำไมถึงใช้ตัวนี้เพราะมันยังมีตัวแปรที่เราให้เราแทนค่า x อ่าเราไม่ได้เอาหนึ่งออกมาใช้กันเนาะอ่ะคราวนี้มาดูซิลิมิตอ่าลิมิตนะจ๊ะใช้เงื่อนไขบนนะจ๊ะอ่าแก้เลยวิธีทำเหมือนเดิมจะใช้หลักการ conjugate เหมือนกันเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาศูนย์เข้าไปแทน x แล้วเนี่ยมันก็มีค่าเท่ากับศูนย์ใช่ไหมส่วนมีค่าเท่ากับศูนย์ลิมิตหาค่าไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันหาค่าได้เป็นแบบนี้ลิมิตของ square root สี่บวก x ลบสองส่วนด้วย x โดย x เข้าใกล้สู่ค่าศูนย์เห็นไหมถ้าพี่กิ่งเอาศูนย์ตัวนี้มาแทนใส่ x ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ลิมิตข้อนี้เนี่ยหาค่าไม่ได้ถูกต้องไหม ซึ่งมันผิดจากคำนิยามไว้ ต่อไปเราจะทำการ conjugate แล้วก็คูณมันเข้าไปเลยจ้า อ่า ทั้งด้านล่างและด้านบน อย่าลืมเครื่องหมายในการ conjugate นะจ๊ะ อ่า สี่บวก x เครื่องหมายเนี่ยคือเครื่องหมายระหว่างพจน์นะลูก อย่างเช่นตัวเนี้ย อ่า สอง โอ้ยวงก็ไม่ตรง บวกกับ สี่เอ็กซ์ อย่างนี้นะจ๊ะ อ่า เพราะฉะนั้นเครื่องหมายที่ใช้เนี่ย จากตรงนี้มันเป็นลบก็จะได้เป็นบวก สอง อ่า คูณทั้งด้านบนและด้านล่าง สี่บวก x บวก สอง บวก สอง ไม่ได้อยู่ใน square root นะจ๊ะ คราวนี้ก็ทำต่อกันได้เลย อ่า ทำต่อกัน ได้เสร็จปั๊บละ มาทำต่อกันซิ จะได้แบบไหนอ่ะนะคะ แล้วก็ได้เป็นลิมิตของอะไร เวลาเราคูณ อ่า พี่กิ่งบอกตั้งแต่ข้อเมื่อสักครู่นี้แล้ว ถ้า square root คูณ square root เนี่ย มันจะได้ไส้ใน ถูกต้องไหมจ๊ะ อ่า พอได้ไส้ในเสร็จปั๊บ เป็นยังไงต่อ พอได้ไส้ในก็จะได้แบบนี้ อ่า สี่บวก x ลบสี่ ถูกต้องไหม ลบสี่ตัวนี้ก็คือลบสองคูณกับสองนั่นเอง ส่วนด้วย อ่า x คูณอยู่กับอะไรลูก คูณอยู่กับ square root สี่บวก x บวกสอง โดยลิมิตวิ่งเข้าใกล้สู่ค่าศูนย์อ่า สังเกตไหมตัวนี้ บวกสี่กับลบสี่ตัดไป อ่า ได้ศูนย์ x ตัด x เหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้มันก็จะเหลือเท่าไหร่ลูก ก็จะเหลือเป็นลิมิตหนึ่งส่วนด้วย square root สี่บวก x บวกสอง โดยที่ x เข้าใกล้สู่ค่าศูนย์นั่นเองนะจ๊ะ พอมาถึงข้อนี้เสร็จปั๊บ น้องสามารถเอาตัวเลขศูนย์เนี่ยเข้าไปแทนยังค่าในสมการได้เลย ในฟังก์ชันได้เลย เพราะว่าเมื่อเราเอาศูนย์ไปแทนเสร็จแล้วเนี่ย มันไม่ทำให้ส่วนเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าสามารถหาคำตอบได้ โอเคไหมอ่า เพราะฉะนั้นได้คำตอบยังจ๊ะ ได้แล้วเนาะ พอเอาศูนย์ไปแทนเสร็จปั๊บ อ่า พอเราไปแทนเสร็จ เครื่องหมายลิมิตก็จะหายไปโดยปริยายทันที หนึ่ง ข้างบนก็ยังคือหนึ่ง อ่า เอาศูนย์ไปแทนใน x ตัวนี้ สี่บวกศูนย์ก็จะได้สี่ ถอด square root ออกมาก็เหลือสอง สอง บวกกับสองตัวนี้ก็ได้สี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ได้คำตอบแล้ว ข้อที่ถูกต้องโจทย์ที่ให้มาเมื่อสักครู่นี้ที่พี่บอกให้จดไปเนี่ยนะจ๊ะ ก็เลือกตอบข้อหนึ่งนะจ๊ะ เพราะข้อหนึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้อง อ่า ได้กันไปแล้วนะจ๊ะสำหรับคลิปต่อไปเนี่ย พี่ก็ยังจะทำเป็นแคลคูลัสและเรื่องลิมิตอยู่ เดี๋ยวจะฝึกทำโจทย์กันไปเรื่อยๆ สลับกับเนื้อหารายวิชาอื่นถัดไปนะจ๊ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรก อ่า เดี๋ยวเราบอกช่องทางในการติดต่อกันก่อนนะจ๊ะ ช่องทางการติดต่ออย่างแรกเลย Facebook นะจ๊ะ อ่า Facebook เนี่ย อ่าพิมพ์เข้าไปช่อง Search หาเพื่อนนะจ๊ะ ก็จะพิมพ์ตัวนี้ไป มิสเตอร์ อ่าภัทรชนน ภัทร ชนนนะจ๊ะภัทรชนนนะลูก แล้วก็หรือถ้าใครอยากคุยผ่านไลน์ก็ได้อ่าไลน์ นะจ๊ะไลน์ก็กิ่งชื่อเล่นพี่เองกิ่ง ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า สอง แปด ศูนย์ เก้า สี่นะจ๊ะหรือจะติดตามอันนี้สำคัญมากช่อง YouTube นะจ๊ะอ่าช่อง YouTube ช่อง YouTube อ่ามีหลานบอกหลานนะจ๊ะมีญาติบอกญาติมีเพื่อนบอกเพื่อนมาดูกันเยอะๆนะลูกอ่าช่องของพี่กิ่งก็คือพิมพ์เข้าไปในช่อง Search เวลาจะหาเพลงหาคลิปอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีช่องให้เรา Search ตรงแถบด้านบนใช่ไหมลูกอ่าก็พิมพ์ไปเลย The Putter The Putter นะลูกอ่า The Putter อันนี้ช่องของพี่กิ่งเองกด follow ถามไถ่กันได้สารทุกข์สุขดิบไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องเอ่อเกี่ยวกับเนื้อหาการเรียนรู้หรือคอมเมนต์พี่กิ่งสอนผิดตรงไหนไม่ดีตรงไหนอยากได้อะไรเพิ่มอย่างนี้นะจ๊ะก็เม้นกันได้ไม่ว่ากันนะจ๊ะอ่าตัวนี้ตัว N นะลูกชื่อพี่ภัทรชนนท์ตัวนี้ตัว N นะจ๊ะตัว N โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันสำหรับคลิปหน้าเป็นเนื้อหาของรายวิชาอื่นและยังไงก็จะมา ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องลิมิตแล้วก็พวกแคลคูลัสอย่างนี้ให้กับน้องๆที่ request กันมาแล้วนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้นะไปจริงๆละสวัสดีจ้า